โอเคนะวันนี้ผมก็มีเกมนะครับหรือว่าแอปพลิเคชันนะครับที่แจกโค้ดนะครับได้รับเงินฟรีเข้าในส่วนของ True Money Wallet เนาะในส่วนของแอปนี้นะครับวันนี้ผมก็มีโค้ดมาแจกด้วยนะสำหรับใครที่อยากจะได้นะครับตัวนี้สามารถดูคลิปนี้นะครับให้จบได้เนาะ ซึ่งในส่วนของแอปนี้นะครับมีชื่อว่า x world เนาะเราสามารถไปติดตั้งก่อนเนาะใครที่อยากจะติดตั้งก็กดลิงก์ใต้คลิปมานะครับแล้วก็มาติดตั้งให้เรียบร้อยเนาะหลังจากนั้นนะครับก็กดเปิดเข้าไปตัวแอปได้เลยนะครับ หลังจากกดเปิดเข้ามาเนาะตัวนี้นะครับ เขามี เอ ไอ ในส่วนของ Agent เนาะก็ตัวเนี้ยจะเป็น เอ ไอ ที่ขุดเหรียญให้เราเนาะตัวเนี้ยเราสามารถซื้อนะครับแล้วก็สามารถขุดได้เนาะซึ่งการซื้อการขุดหรือว่าการสร้าง เอ ไอ นะตัวเนี้ย เราจะได้รับเงินด้วยนะครับก็คือทุกวันเนี่ยที่เราขุดนะครับในส่วนกำลังซื้ออะไรต่างๆนะครับเราสามารถขุดได้นะนี่ เรากดกำลังขุดนะแล้วก็เลือกช่องขุดได้เลยนะครับ จากนั้นเนี่ยมันก็จะใช้ในส่วนของเหรียญ World เนาะก็คือตัวเนี้ยสามารถกดเลือกนะครับจำนวนได้นะอย่างเช่นสมมุติถ้าจะซื้อห้านะเรากดซื้อพลังงานนะครับเราก็ต้องเติมไปประมาณยี่สิบสองเหรียญ ยู เอส ดี ที นะครับสามารถกดชำระเงินนะครับซื้อขายได้เนาะ ในส่วนของ ใครนะครับที่อยากจะได้เงินฟรีนะครับในสองโค้ดเดี๋ยวผมจะแจกก่อนแล้วกันนะครับก็กดไปที่มุมบนซ้ายของหน้าจอเนาะ กดเข้าไปนะครับ แล้วก็จะเห็นตรงโค้ดอั่งเปาตัวนี้นะ แล้วก็สามารถใส่โค้ดได้ตามผมเลยนะครับ ก็จะเป็นโค้ด P R A T O นะครับ แล้วก็ นี่ก็ประมาณนี้แล้วก็ห้าห้าห้านะครับจากนั้นก็กดแลกโค้ด อั่งเปาทันทีได้เลยนะครับตัวนี้จะได้รับเหรียญบิลฟรีด้วยนะก็อย่าลืมนำไปกรอกนะครับตัวนี้จะได้รับทุกคนเนาะจะมีจำนวนจำกัดด้วยนะครับแนะนำให้รีบใส่ในสองลิงก์ ไม่ใช่ในสองโค้ดอั่งเปาจะแปะไว้ใต้คลิปอีกทีนะครับ ก็สามารถมารับเหรียญบิลฟรีได้นะครับ หลังจากที่เรากรอกไปนะตัวนี้นะครับก็มาทำเงินทำงานได้เลยนะในส่วนของการซื้อขายนะ ในส่วนของ เอ ไอ Agent นะตัวนี้เราสามารถเลือกเหรียญนะที่เราจะขุดได้นะครับตรงด้านล่างเนี่ยมันก็จะมี หลายเหรียญนะมีเยอะนะครับ มีให้เรามาทำการขุดทำการซื้อนะมันก็จะมีมูลค่าบอกนะเนี่ยอย่างเหรียญเนี้ยมันก็จะ มีมูลค่าบอกนะเราสามารถกดกำลังขุดด้านล่างนะครับแล้วก็เลือกช่องขุดเนาะ ตัวนี้สามารถ เลือกเป็นแม็กก็ได้นะครับนี่ ถ้าเป็นแม็กก็จะประมาณยี่สิบเจ็ดเหรียญนะครับที่เราต้องซื้อนะ แล้วก็ ประมาณนี้นะครับในสองการทำงานเบื้องต้นเนาะ ซึ่งในส่วนของการขุดนะก็จะได้รับปันผลนะทุกวันเนาะนี่ก็จะมีรายรางวัลในสองการขุดนะตัวนี้หากเราซื้อนะครับมันก็จะ มีชื่อเหรียญนะครับแล้วก็เป็นเงินที่เราได้หรือว่าเป็นเหรียญที่เราได้ขุด ทุกวันนะนี่ก็จะมีรายละเอียดประมาณนี้นะครับถ้าเกิดเราซื้อเนาะ นี่แล้วก็สามารถดู ตรงสถานะการขุดนะครับเพิ่มเข้าไปได้เนาะตอนนี้จะมี อยู่หกช่องนะครับเราสามารถ มาขุดได้นะครับทั้ง หก ช่องเลยเนาะหากใครที่ มันยังไม่เปิด หก ช่องนะตัวนี้ก็ เล่นไปเรื่อยๆก่อนเนาะก็จะประมาณนี้นะครับก็จะมีหลายเหรียญนะมาให้เราขุด มาให้เราทำเนาะตัวนี้สามารถ ได้รับปันผลนะได้รับกำไรทุกวันแน่นอนนะครับแล้วก็จะได้รับเหรียญ ต่อวันที่เราขุดเนี่ยอย่างที่ผมให้เพื่อนๆดูเลยนะครับก็ หลักพันกว่าเหรียญนะต่อวันนะซึ่งตัวนี้เราสามารถ นำไปถอนนำไปแลกเป็นเงินนะครับเข้าธนาคารได้นะครับในส่วนตัวนี้เนาะนี่ก็จะมี เหรียญนะครับมาใหม่เนาะก็เป็น เอ ไอ Agent นะก็จะเป็นเหรียญที่มีเฉพาะนะตรงนี้เราก็สามารถ มาซื้อขายได้นะครับในส่วนของเหรียญตัวนี้เนาะก็จะมีหลายตัวนะนี่ก็จะเป็นตัวใหม่ก็จะเป็นตัวนี้เนาะ วาย เอ็น เอ็กซ์ นะครับ Social วาย เอ็น เอ็กซ์ นะแล้วก็จะเป็นเหรียญเดิมที่ ประมาณนี้นะครับส่วนตรง X-Spike นะใครที่ยังไม่ทำการซื้อนะผมก็ แนะนำให้มาซื้อทุกคนเพราะว่าตัวนี้หากใครที่มี X-Spike เนี่ยเขา จะ สามารถเพิ่มในส่วนกำลังการขุดได้นะครับเนี่ยตอนนี้เขามีการลดในส่วนของ นี่ก็ถ้าเติมไปประมาณ หนึ่งพัน บาทนะครับลงทุนไปประมาณ หนึ่งพัน บาทตัวนี้เราก็จะสามารถ ได้รับในส่วนของ X-Spike นะครับก็จะเป็นการสุ่มเนาะบางตัวอาจจะมีมูลค่าสูงถึง สามพัน World นะก็ ค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะครับในส่วนตัวนี้ใครที่ <coughs> จะซื้อก็ ซื้อเสร็จก็อย่าลืมมาเพิ่มในส่วนของการขุดตัวนี้นะครับก็มันก็จะ มาอยู่ในสองการขุดเราก็เพิ่มเข้าไปนะแล้วก็เลือกในสองเหรียญที่เราจะขุดได้นะครับถ้าเหรียญเป็นตามกระแสเราก็กดนี่เหรียญ Social วาย เอ็น เอ็กซ์ นะครับ ก็สามารถกดกำลังขุดนะครับแล้วก็สามารถเลือกเป็น Max หรือว่า เลือกแล้วแต่เรามีเลยนะครับเหรียญ World เนาะถ้าเกิดเรามีเท่าไหร่เราก็สามารถเลือกในสองการขุดได้นะครับนี่ก็จะใช้สามร้อย World นะครับในการขุดนะตัวนี้ก็จะกำลังขุดอยู่ที่ประมาณอ่าแล้วแต่เลเวลของเราเนาะก็จะประมาณนี้ เราสามารถกดอ่าซื้อนะครับแล้วก็ชำระเงินผ่านพร้อมเพย์ผ่านธนาคารหรือว่า True Money Wallet ได้นะครับในส่วนตัวนี้เนาะ ใครที่ซื้อในสองพลังงานการขุดพลังการขุดเนี่ยมันก็จะเพิ่มขึ้นมาแล้วก็เราจะได้ปันผลทุกวันเนาะราคาเหรียญเนี่ยมันก็จะขึ้น ตามตลาดเลยนะครับตัวนี้ เราสามารถ มาดูได้นะครับในส่วนตัวนี้เนาะ อ่ะในส่วนของเหรียญ Build ยู เอส ดี ที นะครับหรือเหรียญ World เนี่ยเพื่อนๆที่เล่นมานานน่าจะเข้าใจนะในสองการทำงานหลักๆก็จะประมาณนี้นะครับนี่กำลังขุดนี่ก็จะมีบอกนะ ว่าเราขุดไปได้เท่าไหร่แล้วนะครับ นี่ก็ ประมาณนี้นะครับในส่วนของการถอนเนี่ยเราสามารถถอนได้นะเราต้องไปแปลงเป็น ในส่วนของ จากเหรียญนะที่อยู่ใน Solana นะ หรือว่าอยู่ในตัวนี้นะครับเราสามารถมาแปลงก่อนเนาะ ให้เป็นเหรียญ X World นะครับเหรียญ World นั่นแหละนะครับ แล้วก็กด Max เลยนะครับใส่รหัสผ่านเนาะ แล้วก็แปลงในส่วนของเหรียญนะครับให้มาเป็นเหรียญ World เนาะ หลังจากนั้นนะครับมันก็จะมารวมกันนะ เป็นเหรียญ World ที่เรามีนะเป็น สามร้อย กว่าเหรียญนะ ตัวนี้เราสามารถกดค้าขายได้นะครับ หรือว่ากดซื้อกดขายได้ทั้งหมดเลยนะครับ นี่ตรงยอดเมื่อกี้ก็จะหายไปเนาะ ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของการซื้อขาย ในสองเหรียญ World นะตัวนี้สามารถถอนได้นะครับนี่มันก็จะเข้ามาเนาะ นี่เราสามารถเปลี่ยน ได้นะครับ แล้วก็โอนเข้าในส่วนธนาคาร โอนเข้า True Money Wallet ได้นะครับ ในส่วนของ เหรียญเบื้องต้นเนาะ นี่ก็จะมี ในส่วนของกระเป๋าเนาะเนี่ยมันก็จะบอกนะรายละเอียดนะครับเข้ามาเนาะ เราสามารถ แลกได้นะครับนี่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ในส่วนของการแลกเป็นเหรียญเนาะนี่สามารถขายได้นะครับ นี่ ก็นี่ก็เป็น ยู เอส ดี ที นะครับ สามารถ ถอนออกทั้งหมดได้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนใครที่ อยากจะเติมนะ ตัวนี้เราสามารถเติมได้นะครับ ในส่วนของ ตรงหน้าแรกนะครับ ตรงกระเป๋าของเราเนี่ย เราสามารถกดเติมนะ แล้วก็ ไปชำระเงินนะครับ ในส่วนของเลือกจำนวนเงินได้นะ ในส่วนของการลงทุนนะ ในสองแอปเนี้ยมันจะไม่มี ขาดทุนเนี่ยก็คือน้อยมากๆนะครับ เราสามารถเลือกจำนวนเงินเลือกช่องทางการเติมได้ สมมติจะเติม ห้าร้อย บาทนะครับ เราก็สามารถเลือกพร้อมเพย์หรือว่า True Money Wallet ได้นะครับ เลือกจ่ายได้เนาะ มันก็จะมีสแกนมีอะไร เหมือนกับการเติมเงินเข้าปกตินะครับ ใครจะเป็นการฝากเงินในสองแอปนี้ก็ได้นะครับ มันมันก็จะมีในส่วนของการขุดเหรียญ การลงทุนนะครับมาให้เรา สะสมด้วยนะ ก็จะเป็นเหรียญของเราเลยนะครับตัวนี้นะ แล้วก็ในส่วนของ X Spice นะครับ ในส่วนของ Spice ตัวเนี้ยผมแนะนำนะ ให้มาซื้อนะ เพราะว่า ใครที่มีตัวเนี้ยมันจะสามารถขุดได้นั่นเองนะครับหากใครที่ไม่มีสามารถเพิ่มได้นะ อย่างของผมเนี่ยมีมีแค่ตัวนี้นะเวลสิบสองนะครับ ส่วนใครที่อยากจะซื้อ X Spice นะครับ เราสามารถกดบวกนะครับ แล้วก็ ไปทำการซื้อขายได้นะครับ ในส่วนตัวเนี้ยเขาลดนะจาก สี่ร้อยเนี่ยเหลือ สามร้อยนะครับ เรากด สร้างสรรค์นะ แล้วก็ ไปซื้อได้นะครับ ยี่สิบเจ็ด ยู เอส ดี ที นะ ถ้าเป็นตีเป็นเงินก็ประมาณเอ่อสาม สองประมาณหกร้อยถึงเจ็ด แปดร้อย บาท เก้าร้อย บาทนะประมาณนี้นะครับ เนี่ยเราก็สามารถชำระตัวนี้มันจะสุ่ม X Spice ให้เราเนาะ นี่มันก็จะมีตัว เยอะแยะมากมายนะมาให้เราเนาะ นี่ก็จะมีบอกนะว่าตัวที่เขาได้เงินได้เท่าไหร่นะมันผลิตเงินให้เราต่อ ต่อเดือนต่ออะไรเท่าไหร่นะ ตัวนี้ถ้าผมมีเงินผมก็อยากซื้ออยู่นะนะครับ ในส่วนของ X Spice ตัวนี้เนาะ นี่ กดซื้อได้นะ มันก็จะมี ตัวระดับ N R แล้วก็ S นะครับ เป็นของแรเนาะตัวเนี้ยเราสามารถซื้อได้นะครับ กดซื้อได้เนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับในส่วนของ X Spice ใครที่มีเนี่ยตัวเนี้ยผมก็ แนะนำเลยนะเพราะว่ามัน X Spike ตัวเนี้ยเราสามารถซื้อขายได้นะครับ แล้วก็สามารถขายออกได้ขายเก็งกำไรได้นะครับ ในส่วนตัวนี้ตัวนี้เหลือแค่ ร้อย กว่าเหรียญนะบางคนก็จะได้รับตัวนี้นะครับประมาณนี้นะครับ ลองมาซื้อได้นะครับในส่วนตัวนี้เนาะ เพราะงั้นนะครับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับอยากจะอลองใช้ เอ ไอ Agent เนาะก็จะมีตัวใหม่นะครับก็จะมี ในส่วนของ เร็วๆนี้นะนี่ก็จะเปิดนะครับตัวใหม่ก็จะมีเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆเนาะใครที่อยากจะขุดนะตอนนี้ผมก็แนะนำให้รีบเข้ามาตอนนี้เนาะก็ยังทันนะครับในส่วนของ เอ ไอ Agent ตัวนี้เนาะก็จะเป็นเหรียญนะครับที่เราจะได้รับเนาะจากการที่เราขุดนะครับในทุกๆวันนะครับก็จะเป็นการเพิ่มเงินเพิ่มรายได้นะครับเข้ามาเนาะ